สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ขอนำประสบการณ์เรื่องเล่า อภินิหาร ในการบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ฤทธิ์มาเล่าให้ทุกท่าน ได้รับฟังครับ เรื่องประสบการณ์ที่เคยเจอมากับตัว ในครั้งนั้นผมไปรับราชการ ทหาร และได้เข้าไปกราบหลวงปู่ฤทธิ์ ไปสนทนาพูดคุยกับหลวงปู่ และได้บอกหลวงปู่ว่า อีก2 วัน กระผม จะออกสนาม เลยแวะมากราบท่านก่อนไป นั่งสนทนากันตั้งแต่เที่ยงจนเกือบบ่ายสอง ก็ได้กราบลาท่าน แต่ก่อนจะกลับนั้น ท่านเรียกให้ขยับตัวไปหาท่านใกล้ๆ ท่านได้ผูกตะกรุดเอาไว้ที่เอว และได้ให้คำหมาก มาชิ้นหนึ่ง ผมพก ติดตัวไว้ตลอด เมื่อครั้งผมลงไปสนาม วันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์ ที่ต้องประทะ กับกลุ่มค้ายาบ้าเข้า ในระหว่างนั้น กระสุน ได้เข้ามาถูกที่ขาของผม กระสุนไม่เข้าแต่เกิดเป็นแผลไหม้ ที่ขาติดตัวมาจนถึงทุกวันนี้ แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์กว่านั้นก็คือนับตั้งแต่ท่านให้ตะกรุดคาดเอวกับชันหมากกับผมมา มีแต่นายเมตตาเอ็นดู นายพันถึง2 คนรับผมเป็นบุตรบุญธรรม คือคุณพ่อพันตรีจรูญกับคุณพ่อพันเอกมงคล ขาดเหลือเดือดร้อนอะไร ท่านมักช่วยเหลือตลอด ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมไม่เคยพบเจอมาก่อน น่าเสียดายที่ชันหมากถูกเพื่อน ที่ศรีสะเกษ เอาไปโดยไม่ได้บอกให้รู้ไว้ก่อน ทุกวันนี้เหลือแต่ตะกรุดคาดเอว ที่ท่านเมตตามัดให้กับมือของท่าน เชือกตะกรุดเก่าขาดกระท่อนกระแท่นไปบ้าง แต่ผมก็ยังซ่อมติดตัว มัดไว้ที่เอวของผมไม่เคยขาดจนถึงปัจจุบันนี้ และอีกประสบการณ์หนึ่งที่เป็นที่ฮือฮาของคนทั้งประเทศ ที่ได้ออก หน้าโทรทัศน์และหน้าหนังสือพิมพ์กันมาแล้ว บุรีรัมย์เชื่อ บารมีหลวงปู่ฤทธิ์ ปิกอัพคว่ำไม่บาดเจ็บ ช่างเฟอร์นิเจอร์ขับรถปิกอัพไปส่งญาติที่อำเภอคูเมือง ก่อนกลับ เข้าบ้านที่บุรีรัมย์ระหว่างทาง ได้ เกิด ชนประสานงานเข้า จึงทำให้รถพลิกคว่ำ แต่คนไม่ได้รับบาดเจ็บ พบว่าในคอห้อยเพียงตะกรุดหลวงปู่ฤทธิ์ รตนโชโตเพียงเส้นเดียวเท่านั้น อีกประสบการณ์หนึ่งเป็นเรื่อง เหนือธรรมชาติและเป็นเรื่องลึกลับยิ่งนัก มีคุณป้าท่านหนึ่งท่านเล่าให้ฟังว่า ในวันนั้น คุณป้า ได้ขึ้นรถโดยสาร ในตัวจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อที่จะ ไปยังต่างอำเภอ และในวันนั้นมีพระสงฆ์รูปหนึ่งได้ โดยสารขึ้นรถคันนั้นมาด้วย และได้พูดจาปราศัยสนทนากันเล็กน้อย พระสงฆ์รูปนั้นท่านได้ให้ ตะกรุด ห้อยคอ เป็นวัตถุมงคล มาเส้นหนึ่ง และคุณป้าท่านนี้ได้ถามว่าหลวงพ่อ ชื่ออะไรจำพรรษาอยู่ที่วัดไหน เพื่อมีโอกาสจะได้ไปกราบไหว้ หลวงพ่อท่านนั้นบอกว่าท่านชื่อหลวงพ่อฤทธิ์ อยู่วัดชลประทานราชดำริอำเภอกระสัง ซึ่งคุณป้าท่านนี้ท่านก็มองดูแล้วนี่ เหรียญ ที่หลวงพ่อให้มาก็เป็นหน้าของท่าน ลักษณะเดียวกันตรงกับชื่อ ที่หลวงพ่อบอกมา คุณป้าแกคงเข้าใจว่า น่าจะเป็นวัตถุมงคลที่หลวงปู่หลวงพ่อท่านได้สร้างเอง ต่อมาไม่นาน เมื่อคุณป้าท่านนี้ได้นำบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อพระสงฆ์ รูปที่ท่านให้มา ก็ได้ เกิดโชคลาภ ขึ้น เกิดพุทธคุณมากมายจึงมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าว่า จะมา ถวายสังฆทานจะมาทำความเคารพหลวงพ่อที่ท่านได้ให้ของดีมา โยมป้าท่านนี้ท่านจึงได้ ไปหาหลวงพ่อที่วัดชลประทานราชดำริ ในปีนั้น ก็ได้ถาม พระเณรในวัด ว่าหลวงพ่อฤทธิ์ ท่านอยู่ที่ไหนโยมมาหา แต่สิ่งที่น่า เหลือเชื่อคือ คุณป้าท่านนี้ได้รับคำตอบมาว่า หลวงปู่ฤทธิ์ ท่านมรณภาพไปได้หลายปีแล้ว โยมก็ได้ เถียงกันกับพระว่าจะมรณภาพได้อย่างไร ในเมื่อ หลวงปู่ท่านได้ให้ตะกรุดห้อยคอ มากับฉันเอง และท่านก็บอกว่า ชื่อหลวงปู่ฤทธิ์ จากนั้น พระสงฆ์ในวัดจึงได้พาไปดู ที่บรรจุสรีระสังขารของหลวงปู่ฤทธิ์ จึงเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจและน่าเหลือเชื่อยิ่งนัก อีกประสบการณ์หนึ่งก็คือ หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมาได้ชมว่าหลวงพ่อฤทธิ์ ท่านเก่งกว่ากูอีก ในวันหนึ่งได้มี ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ได้พาครอบครัว เพื่อ ไปกราบนมัสการหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่ ที่เป็นพระเถระที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในทางภาคอีสานในสมัยนั้น เมื่อ ครอบครัวนี้ได้เข้าไป กราบหลวงพ่อคูณ ได้เข้าไป ทำความเคารพหลวงพ่อคูณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จึงได้ถาม สาธุชนญาติโยมที่มาเข้าเฝ้าว่า พวกมึงมาแต่ไหน ครอบครัวนี้จึงได้ บอกหลวงพ่อคูณไปว่า พวกกระผม พากันมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งใจมากราบหลวงพ่อครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธท่านจึงได้พูดขึ้นว่า พวกมึงไม่ต้องมาไหว้กูไกลถึงที่นี่ดอก จังหวัดบุรีรัมย์อาจารย์ฤทธิ์ท่านเก่งกว่ากูอีก นี่จึงเป็น อีกหนึ่งตำนานที่เล่ากันปากต่อปาก ถึง คำพูดที่หลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่ ได้ชมหลวงปู่ฤทธิ์ว่าเก่งกว่าท่าน หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ได้นำเงิน1 ล้านบาทมาถวายหลวงปู่ฤทธิ์รตนโชโต วัดชลประทานราชดำริอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ อันเนื่องด้วยว่าหลวงพ่อคูณและหลวงปู่ฤทธิ์ เคยได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาในสำนักของ พระอาจารย์คงพุทธสโลแห่งวัดถนนหักใหญ่ จึงมีความสนิทสนมมักคุ้นกันเป็นอย่างดี และหลวงพ่อคูณท่านได้นับถือหลวงปู่ฤทธิ์เป็นศิษย์รุ่นพี่ ตั้งแต่ครั้งนั้นเป็นต้นมา และหลวงพ่อคูณท่านได้นำเงิน1 ล้านบาท มาถวายหลวงปู่ฤทธิ์และได้ปวารณาตนว่า ถ้าหาก ศิษย์พี่ มีความปรารถนาที่จะบูรณะ ซ่อมแซมวัด กระผม ก็พร้อมที่จะ ช่วยเหลือ นี่จึงเป็นการเคารพนับถือระหว่างพระเกจิ สองจังหวัด บ้านใกล้เรือนเคียงกันระหว่างหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาและหลวงปู่ฤทธิ์ รตนโชโต ที่มีความสัมพันธ์กัน เพราะเคยได้ ศึกษาเล่าเรียนวิชา ที่สำนักเดียวกันมาก่อน หากท่านใดมีประสบการณ์ในด้านวัตถุมงคลของหลวงปู่ฤทธิ์ รตนโชโต เทพเจ้าลุ่มน้ำชีตะวันตก สามารถร่วมแชร์ร่วมแบ่งปันประสบการณ์กันได้นะครับ